สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันศุกร์ที่ 19 มกราคม 2024 นะครับวันศุกร์สัปดาห์ที่ 2 เทศกาลธรรมดานะครับวันนี้นำเอาบทอ่านจากบทความเรื่องความคบครันฝ่ายจิตโดยดิอาโดกุสแห่งโปไทค์พระสังฆราชนะครับในหัวข้อความรักของเราต้องมีไว้เพื่อพระเป็นเจ้า ไม่มีใครที่หลงรักตัวเองจะสามารถรักพระเจ้าได้ บุคคลที่รักพระคือผู้ที่ปราบความรักตัวเองเพื่อเห็นแก่พระพรอันยิ่งใหญ่แห่งความรักพระ บุคคลเช่นนี้ไม่แสวงหาเกียรติให้ตนเองเลยมุ่งแต่เกียรติมงคลของพระเป็นเจ้าเท่านั้น ถ้าบุคคลใดรักตัวเองย่อมแสวงหาเกียรติให้ตนเอง แต่บุคคลใดที่รักพระย่อมรักเกียรติของพระผู้สร้างของเขา ผู้ที่เจริญชีวิตเพื่อรักพระเป็นเจ้าเราจะรู้จักเขาได้ด้วยวิธีการที่เขาพยายามเชิดเกียรติพระองค์ โดยปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระองค์อย่างชื่นชมในความต่ำต้อยของตนเพราะความยิ่งใหญ่ของพระองค์จึงเป็นการเหมาะสมแล้วที่พระเป็นเจ้าจะต้องได้รับเกียรติแต่ถ้าเขาปรารถนาจะเป็นที่พอพระทัยของพระเป็นเจ้าเขาต้องถ่อมตัวลงถ้าเราปฏิบัติเช่นนี้ต่อพระเป็นเจ้าเราจะชื่นชมยินดีในเกียรติมงคลของพระองค์ดังเช่นนักบุญยอห์นบัพติสต์และเราจะกล่าวเสมอว่า พระองค์จะต้องยิ่งใหญ่ขึ้นแต่ข้าพเจ้าจะต้องด้อยลง ข้าพเจ้ารู้จักบุรุษผู้หนึ่งแม้ว่าเขารำพันถึงการที่เขารักพระองค์ไม่มากเท่าที่เขาปรารถนาแต่เขารักพระองค์มากจนกระทั่งว่าวิญญาณของเขาเร่าร้อนด้วยความปรารถนาไม่หยุดหย่อนที่จะให้พระเป็นเจ้าได้รับเกียรติและปรารถนาให้ตนเองถูกลดค่าลงจนหมดสิ้นบุรุษผู้นี้ ไม่เคยคิดถึงความสำคัญของตนเองเลยแม้เมื่อเขาได้รับการสรรเสริญความปรารถนาจะถ่อมตนของเขานั้นลึกซึ้งจนกระทั่งเขาไม่เคยคิดถึงศักดิ์ศรีของตนเองเลยเขากระทำหน้าที่สงฆ์ของเขาโดยประกอบจารีตพิธีกรรม แต่ความรักพระเป็นเจ้าอย่างร้อนรนเป็นเหมือนหุบเหวที่กลืนเอาสำนึกถึงตำแหน่งสูงส่งของตนไว้จนหมดสิ้นความสุภาพของเขาทำให้เขาลืมเกียรติทุกอย่างที่เขาได้อาจได้รับจนเขาถือว่าตนนั้นไม่ได้เป็นอะไรเป็นแต่เพียงคนใช้ที่ไร้ค่าด้วยความปรารถนาที่จะถ่อมตนเขามองตนเองเหมือนว่าถูกปลดจากหน้าที่แบบอย่างของเขาจึงเป็นสิ่งเดียวที่ควรปฏิบัติตามโดยเราต้องหลีกหนีจากเกียรติยศและความรุ่งเรืองทั้งหมด เพื่อเห็นแก่พระพรอันยิ่งใหญ่แห่งความรักของพระเจ้า เหตุว่าพระองค์ทรงรักเรามากยิ่งนักใครที่รักพระอย่างลึกซึ้งจิตใจก็จะเป็นที่รักของพระองค์แล้วอันที่จริงเครื่องวัดความรักของมนุษย์ต่อพระนั้นขึ้นกับว่าเขาตระหนักถึงความรักที่พระองค์มีต่อเขา เมื่อความรู้นี้ลึกซึ้งทำให้ผู้ที่มีความรักนี้ปรารถนาจะถูกเผาด้วยไฟความรักพระ ความปรารถนาร้อนแรงจนกระทั่งแผ่ซ่านไปทั่วตัวของเขาจิตสำนึกของเขาทั้งหมดจะสูญสิ้นไปความรักพระเป็นเจ้าจะเปลี่ยนสภาพของเขาโดยสิ้นเชิงครับพี่น้อง บทความนี้เป็นบทความที่น่าสนใจนะน่าสนใจพูดถึงความรักที่มีต่อพระเป็นเจ้านั้นคนที่มีความรักที่ต่อพระเจ้าอย่างแท้จริงนั้นจะมีจิตสำนึกเสมอแล้วก็จะเจริญชีวิตด้วยความสุภาพถ่อมตนเนี่ยสำคัญนะเราเห็นพระสงฆ์มีนักบวชมีบุคคลที่มีจิตศรัทธาและมีตำแหน่งมีหน้าที่อะไรในสังคมด้วยเยอะแยะไปเป็นฆราวาสก็ตาม แต่ก็ไม่ได้ถือยศถือศักดิ์ไม่ได้ถือว่าตัวเองนั้นสูงส่งไม่ถือว่าตัวเองนั้นเป็นพระสงฆ์นะเพราะฉะนั้นคนอื่นจะต้องฟังฉันฉันเนี่ยยิ่งใหญ่คนอื่นจะเรียกฉันเป็นคุณพ่ออะไรต่างๆเหล่านี้ ตรงกันข้ามนะตรงกันข้าม ยิ่งเป็นใหญ่เท่าไหร่ต้องเป็นผู้รับใช้นี่คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าสอน และการจะเป็นอย่างนี้ได้ต้องมีความสุภาพ ต้องเป็นคนที่ไม่โลภในชื่อเสียงเกียรติยศไม่หลงในความสูงส่งหรือว่าเกียรติยศหรือว่าความ ยกย่องสรรเสริญต่างๆต้องสำนึกเสมอว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นกับชีวิตของตนเองนั้นมาจากพระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้าประทานให้ แล้วเท่าที่ประสบการณ์เท่าที่ ศึกษาและก็เท่าที่มีประสบการณ์ได้ในชีวิตของตนเองเนี่ยนะของพ่อเองเนี่ย พ่อก็เห็นนะครับเห็นว่าชีวิตของเราทั้งหลายแหล่ซึ่งเป็นพระสงฆ์ก็ตามเป็นนักบวชก็ตาม หรือเป็นคนที่มีจิตศรัทธามีความเชื่อในพระเป็นเจ้าประพฤติตนอย่างดีนะ ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ใช่เป็นคนที่เก่งกาจเป็นคนที่ มีความรู้ความสามารถมีตำแหน่งอะไร สูงส่งอะไรแต่ว่าเป็นบุคคลที่เรียบเรียบง่ายๆซื่อๆแล้วก็พร้อมที่จะ อุทิศชีวิตของตนเองจริงๆด้วยความเชื่อมั่นในพระเป็นเจ้า แน่นอนหลายคนอาจจะมี ความ เย่อหยิ่งจองหองมีถือยศถือศักดิ์อะไรบ้างแต่ภายหลังเนี่ย พระพรพระเป็นเจ้าจะช่วยค่อยๆหล่อหลอมให้กลับกลาย เป็นบุคคลที่เข้าใจถึงชีวิตความรักพระเป็นเจ้าที่แท้จริงที่มีต่อเขาเหมือนกับนักบุญออกุสตินใช่ไหมเราก็ทราบก็เป็นนักบุญที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นนักบุญที่เป็นแบบอย่างที่ดี สำหรับบุคคลต่างๆเพราะฉะนั้นพี่น้อง เราที่เป็นผู้ที่พระเป็นเจ้าเลือกสรรเป็นพิเศษเนี่ยจะเป็นพระสังฆราชเป็นพระสงฆ์เป็นฆราวาสเป็นนักบวชเป็นอะไรก็ตาม เราสำคัญที่สุดเลยก็คือความสุภาพถ่อมตนการรักและรับใช้ผู้อื่นเนี่ยจะทำให้เราทำหน้าที่ของเราได้อย่างเกิดผลและก็เป็นผลที่จะคงอยู่ถาวรด้วยแต่เป็นผลที่จะทำให้เราทำหน้าที่ของเราอย่างสมบูรณ์มากขึ้นนะครับเพราะนั้นขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนและก็ขอพระเจ้าประทานพระพรกับเพื่อนพี่น้องทุกๆคนด้วยนะครับ ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอไปเถิด